นะฮะแล้วก็มีการเขียนข้อความมาให้ทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะให้น้องๆทั้งสองคนหยิบขึ้นมาคนละ3ใบแล้วก็อ่านข้อความรวมถึงก็ขอบคุณน้องๆเพราะเขาก็มีการเขียนชื่อไว้อยู่ด้วยนะครับอ่ะคนละ3ใบได้เลยนะฮะ เบกกี้ครับ อีก2ใบ อีก1ใบ3ใบ
อ๋อสามเหรอ
3 ใบ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับเริ่มต้นจากฟรีนก่อนแล้วกันมา
ได้ค่ะ ก็ To Freen and Becky ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มจะอยู่ข้างๆเสมอในทุกการเติบโตรักๆนะคะพี่หนึ่งค่ะ
ขอเสียงกับพี่หนึ่งด้วยนะครับพี่หนึ่งอยู่ไหนอะพี่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่
ไม่แน่ใจพี่หนึ่งอยู่ฝั่งไหนเหมือนกันนะโอเคต่อนี่ได้เลยนะครับ
ง ชาติก่อนเธอคงเป็นดาวฤกษ์ชาตินี้ถึงมีแรงดึงดูดมากเหลือเกิน unseen หัวใจฟรีนเบคค่ะ
น่ารักมากเลย
To Beck and Freen พี่ยินดีกับทุกการเติบโตหวังว่าจะเป็นการเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ดีเป็นกำลังใจให้เสมอรักนะคะพี่ เบฟเหรอเบฟ
อ๋อ
เบฟ
Bear
เบฟ
BWER
พี่เบฟขอโทษนะคะ
พี่ Bear
ขอบคุณพี่เบฟด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะพี่เบฟ
เบกกี้ครับ
โอเค Hi FreenBeck ขอให้ได้ทำทุกอย่างตามตั้งใจนะ ขอให้ท้องฟ้าและดวงดาวสดใสทุกวัน Love you Miles
ไม่พี่ไม
พี่ไมค์
อ่า
MHA
อ่ะ
อ่า ยินดีที่ได้พบกันนะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอนะ รักๆ พี่ปาทู
อยู่ไหนกันบ้างอ่ะพี่ปาทูอยู่ไหนอ่ะ
เปล่า
<laughs> ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน แล้วก็คนสุดท้ายครับ
Hello Beck Beck Mommy Sue love you always beside Becky Mommy Sue.
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง6ท่านด้วยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะนี่แหละก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทั้งสองคนกันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมเก็บให้มาเดี๋ยวเก็บให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นที่ระ